ああ、いつになったら制服着られるんだろう。確かあと1週間ほどで制服を着ての本格的なサービス訓練に入るはずですが。本当？やったー！ですがその前に。
นั้น
รอดแล้วมาทันเวลา
คุณมิซากิ
ฟังนะฟังนะฟังนะ
อะไรอ่ะ
1週間で着られるんだって。関山ちゃん情報だから間違いなしだよね。ええ、ただその前に。
ああ、制服制服ってそんな大したことない。
ทันเลยอ่ะ
ปากคุยอย่างงั้นแต่หน้าบานเชียวนะฉันดูออก
เฮ้ยเปล่าสักหน่อยอะพอเลย
คุณสกิยามะที่เธอพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ค่ะแต่จริงๆแล้วก่อนหน้านั้น
ถ้าอย่างนั้นทุกคนจะได้ใส่เหรอเอ๊ะไม่ว่าคิดยังไงก็มีคนที่ไม่มีคุณสมบัติจะใส่ยูนิฟอร์มอยู่คุณมิสกิ
ฮะพูดเรื่องอะไรอะฮะ
ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนที่ขโมยยูนิฟอร์มรุ่นพี่ถึงไม่โดนไล่ออกนะ
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
คุยเรื่องยูนิฟอร์มกันเหรอ
ค่ะคือว่าอีกไม่นานเราจะได้ใส่แล้วจริงหรือเปล่าคะ
จริง ทุกคนตื่นเต้นเหรอ
ค่ะแน่นอนค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านั้น
แต่ว่าก่อนหน้านั้นทุกคนจะต้องฝึกพิเศษ1 สัปดาห์
นี่หมายความว่าไงอะ
การฝึกอพยพฉุกเฉิน
1 สัปดาห์ในนรก
ในนรกเหรอ
ต้องผ่านมันไปให้ได้ถึงจะได้ยูนิฟอร์ม ทุกคนเปลี่ยนชุดนี้รวมตัวภายใน15 นาที
โอ้ โห ว้าวยอดเลยอะในที่สุดก็ได้โชว์ความสามารถ
สมเป็นคุณมิสกิเหมาะกับชุดนี้จังเลยนะ
คุณนิโรตาก็เข้ากับชุดนี้เหมือนกันนี่
ฉันไม่อยากเข้ากับชุดหมีนี่หรอก
แหมแหมแหมถ้าไม่ชอบนักทำไมไม่ใส่สูทมาฝึกพิเศษเลยอะฮะ
เพราะอย่างนี้นั่นแหละฉันถึงคิดว่าเธอไม่เข้าใจอะไรถ้าต้องลื่นลงมาจากไอ้นั่นสุดของฉันก็พังหมดสิ
ดูเป็นผู้ดีมีตระกูลแท้ๆแต่ขี้เหนียวนั้นเนี่ยแหม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เลิกคุยกันได้แล้ว ทุกคนตั้งแถวหน้ากระดานเดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะ
ทุกคน จะทำยังไงถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินระหว่างบิน ถ้าเครื่องต้องลงฉุกเฉินในทะเลจะทำกันยังไง ถ้าเกิดไฟไหม้ในห้องผู้โดยสารล่ะ ถ้าผู้โดยสาร ตื่นตระหนกขึ้นมาจะทำยังไง อากาศแปรปรวนเครื่องยนต์ขัดข้องไฮแจ็ค สถานการณ์ที่ต้องอาศัยการตัดสินใจอย่างฉับพลันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เวลาเช่นนั้น ใครกันจะช่วยชีวิตทุกคนได้ <laughs> พวกเธอยังไงแล้ว หนึ่งในหน้าที่ของแอร์โฮสเตสก็คือการให้บริการ นอกจากนั้นยังมีหน้าที่ที่สำคัญมากที่สุด นั่นก็คือ การปกป้องชีวิต ของผู้โดยสาร ได้ยินไหมคุณมิสกิ
ค่ะ แน่นอนค่ะ
การอพยพฉุกเฉินไม่จำเป็นต้องยิ้ม
ไหนบอกให้ยิ้มเสมอไง
จากนี้ต่อไปจะเริ่มการฝึกฉุกเฉินแบบต่างๆโดยใช้ความรู้ที่ทุกคนเรียนมาแล้ว3 นาทีระหว่างเครื่องขึ้น8 นาทีระหว่างเครื่องลง อุบัติเหตุต่างๆสามารถที่จะเกิดขึ้นได้เสมอภายใน11 นาทีนี้ ช่วงนี้ก็คือ11 นาทีอันตราย หรือ critical 11 minutes นั่นเอง แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์วิกฤตใน11 นาทีอันตราย ก่อนอื่นควรจะต้องทำยังไง คุณฟุคาดะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ให้ผู้โดยสารนั่งท่าป้องกันการปะทะ
ไม่ได้ยิน
ให้นั่งท่าป้องกันการปะทะค่ะ
ทำให้ดูสิ
ค่ะ
เริ่มได้ เอาเลยเครื่องบินสั่นแล้ว
คุณผู้โดยสารขอโทษค่ะกรุณาก้มศีรษะลงด้วยค่ะ
ไม่ต้องพูดสุภาพ
ฮะ
ระหว่างอยู่ในนี้ลืมคำพูดและก็มารยาทที่เคยเรียนมาให้หมดเลยนะ เวลาฉุกเฉินเราต้องแนะนำผู้โดยสารด้วยประโยคที่สั้นได้ใจความแล้วจากนั้นก็ย้ำอีกครั้งด้วยภาษาอังกฤษลองทำดูสิ
ค่ะ คุณผู้โดยสารคะก้มศีรษะลงค่ะ Head down
พูดเบาแบบไม่ใครจะได้ยินเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้นินทาใครนะ
คุณผู้โดยสารคะก้มศีรษะลงค่ะ Head down
อะไรอะลืมความสุภาพที่อุตส่าห์จำได้
ต่อไปควรทำยังไง คุณมิสกิ
ค่ะ Panic Control ให้ผู้โดยสารสงบสติอารมณ์ค่ะ
ลองทำดูสิ
ค่ะ
เริ่ม panic control ได้
พวกนายไม่ต้องกลัวนะสงบสติอารมณ์ไว้
ไม่ต้องพูดหรอกพวกนาย ในกล่องใบนี้มีระยางกู้ภัยฉุกเฉินอัดแน่นอยู่ ยกกล่องลงไปให้ถึงปีกเครื่องบินนู่น
ค่ะ
ค่ะ หนึ่งสอง
หนึ่ง สอง
ระวัง ยกให้มันดีๆสิ อยากจะเป็นแอร์โฮสเตสจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
อ้าวเฮ้ย
เอ้ยหนักแค่นี้กล้วยโถ่เอ้ยไปละ
ไม่ต้องพูดมาก
ค่ะ
โอ้ย ตั้งใจทำกันหน่อยได้ไหม
ค่ะ
ตลอดศีรษะถ้าตัวเองไม่เข้าใจจะอธิบายได้เหรอ
อย่าเพิ่งปั๊มลมเข้าไป
อย่าเพิ่งปั๊มลมเข้าไปอย่าเพิ่งปั๊มลมเข้าไป โอ้ยไม่ได้ออกแรงแถมแหกปากมาตั้งนานแล้วสบายใจจังเลย
เฮ้ยฉันเมื่อยไปหมดแล้วนะเนี่ย
ฉันเสียงแหบไปแล้วล่ะค่ะ
เฮ้ยพูดอะไรอะอยากใส่ยูนิฟอร์มไม่ใช่เหรอพยายามสิพยายามเข้า
ฉันเพิ่งถูกด่าแบบนี้เป็นครั้งแรกนะ
พวกเธอนี่อ่อนหัดชะมัดเลยอะถูกด่าแค่นิดหน่อยเองอะ
ตายแล้วฝึกอพยพฉุกเฉินแล้วเหรอ คงเหนื่อยกันละสิ มีคนถูกไล่ออกระหว่างการฝึกนี้หลายคนด้วยนะถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็ถามได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะ
การฝึกนี้ไม่ได้มีเฉพาะเด็กฝึกหัดแต่แอร์โฮสเตสอย่างพวกเราก็ต้องทดสอบปีละครั้งเหมือนกันนะ
จะพยายามค่ะ
ตายจริงคุณมิสกิก็อยู่ด้วยอย่างนั้น
อะไงคะ
ชุดแบบนี้เหมาะกับเธอจังเลยนะ
ใส่สบายกว่ายูนิฟอร์มของมิสเมษายนเยอะเลยล่ะค่ะ
ดูเธอสบายใจซะเหลือเกินนะแต่การฝึกนี้ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
แต่มันสบายมากๆเลยนะคะเนี่ยเพราะฉันมั่นใจในเสียงกับพลังกาย
คิดว่ามีแค่นั้นจะผ่านการฝึกได้อย่างนั้นเหรอ
ไร้เดียงสาจังเลย
คิดผิดมหันต์แล้วที่จะสอบผ่านได้ง่ายๆอย่าดูถูกอาชีพของเราจะได้ไหม
เอ๊ะทำไมยังเดือนเมษาอยู่เลยอะ เน่ หมดเดือนเมษาไปตั้งนานแล้วนี่นี่มันเดือนพฤษภาโอ้ยเก็บไว้ทำไมอะ
ขอโทษค่ะขอโทษ
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษอะไรเล่า
ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวสิไอเด็กคนนั้นเขาทำอะไรเนี่ย โถ่เอ้ย อะ คาโอรุ นี่คาโอรุ เริ่มได้เลย ไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นไว้ค่ะ ปลดเข็มขัดนิรภัยปลดเข็มขัดนิรภัย ทิ้งสัมภาระทิ้งสัมภาระ ถอดส้นสูงออกถอดส้นสูงออกเตรียมตัวไว้พวกคุณสองคนลงไปช่วยคนอื่นด้วย ค่ะ ไปเลยส่วนคุณคอยตามๆฉันนะเอาเลื่อนลงไปเลยเลื่อนลงไปข้างล่างเลยเลื่อนลงไปข้างล่างเลยทำอะไรกันอยู่แล้วเร็วเข้าหน่อยสิ
ขอโทษค่ะคือฉันกลัวเครื่องเล่นหวาดเสียวประเภทนี้ที่สุดเลย
เอาท่านหน้าลงไปเดี๋ยวนี้
โอ้ยคิดว่าเล่นสไลเดอร์ของเด็กๆแล้วกันแล้วยาฮู
ก่อนลงน้ำต้องปั๊มลมเสื้อชูชีพแล้วก็ว่ายไปให้ถึงเรือชูชีพที่อยู่ตรงนั้น คุณวากามุระใครบอกให้หยุดฮะ
ขอโทษค่ะ
โอ้ยว่ายน้ำสบายจังเลยสนุกที่สุด
ทำไงดีล่ะฉันว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งด้วย
ก็อย่ายกเอียไม่ขยับแขนนี่นาเนี่ยแขนเนี่ยแบบนี้ไงเซกิยามะจังพรุ่งนี้ไม่ยอมเลื่อนจะถูกปีศาจมิคามิดะเอานะรู้เปล่า คิดว่าน่ากลัวงั้นเหรอ ของแค่นั้นลื่นไม่ได้จะทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวเป็นแอร์โฮสเตสไม่ได้นะจ๊ะ
นี่คุณมิสกิไม่เห็นต้องพูดอย่างนั้นเลย ถ้าทำได้ก็ทำแล้ว ตัวเองทำได้ใช่ไหมคุณเอกจะทำได้นะ
โอ้ยน่ากลัวจังเลยอะทำหน้าอย่าง
คุณมิสกิ มาที่ห้องเรียนด้วยเรียนเสริมจ้ะกลับบ้านดีๆนะ
แล้วเป็นไงโซบะร้านนี้อร่อยไหม
สุดยอดเลยฮะ
ใช่ไหม แล้วเป็นไงบ้างล่ะ เตรียมตัวสอบพร้อมหรือยัง
อ๋อก็พร้อมครับ
ถ้านายสอบผ่านเป็นวิศวกรได้แล้วก็อะไรอะไรก็ไม่ยากแล้วล่ะนะ
มันคงไม่ง่ายอย่างนั้นมั้งครับ
มาสเตอร์ ทำไมปฏิทินยังเดือนเมษาอยู่อะ ช่างเถอะนะ เพราะบ้านฉันอยู่ในเดือนเมษาเสมอ <laughs> พูดเลยแปลกๆ
ฉันพูดเพราะว่ารู้ว่านายต้องทำได้
ผมพยายามอยู่ฮะ
นี่นายชอบงานนี้ไหมเนี่ย
อยู่ๆถามทำไมอ่ะ
ฉันก็แค่อยากรู้ว่านายทำด้วยใจหรือเปล่า ไอ้งานที่ไม่ได้ทำด้วยใจเนี่ย มันเศร้านะ
กลับมาแล้วค่ะ
อ้าวมาแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
อ้าวเป็นไงบ้างล่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ้าว
ที่นี่เป็นบ้านของฉันเองค่ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
โอเคโอเคไปได้แล้วป่ะ
ครับ
คือว่าเวลาไม่ได้ใส่ชุดทำงานแล้วเกือบจำไม่ได้เลยนะคะ
อ๋อเหรอ
คงเพราะคุณใส่ชุดหมีแล้วมั้งคะพวกเราก็ต้องใส่ชุดหมีค่ะเพราะต้องฝึกฉุกเฉินฝึกหนักมากเลยนะคะเนี่ย
อ๋ออย่างนั้นเหรองั้นสู้เขานะ
สู้เขานะ สกิยามะซังเมื่อกี้เขาพูดว่าสู้นะใช่ไหม
เออใช่แล้วล่ะ
ไปก่อนนะ
เขายิ้มด้วยนี่เขายิ้มให้ฉันด้วยใช่ไหม
อาจจะใช่
เฮ้ย ฉันต้องสู้ ฉันจะพยายามนะสกิยามะจัง
ค่ะ
ไปเลยไปอย่าโยอิอยู่ๆก็ฮึดสู้ขึ้นมาฮะอะไรมีใครอยู่เหรอไหน
จากนี้ไปขออธิบายวิธีป้องกันการปะทะเวลาเครื่องลงจอดฉุกเฉิน Now we will explain you
เอาล่ะทุกคนวันนี้เราจะมาฝึกกันให้เต็มที่เลยนะ
อิจฉาคุณมิสกิจัง
ทำอะไรอะสกิยามะจังอย่าไปสนคุณมิสกิพวกเราต้องพยายามเข้าเพราะยูนิฟอร์มกำลังรอเราอยู่นะ
พลังแห่งรักงั้นสินะ
ยาโยอิฟิตไม่เลวเลยนี่เหรอ
อรุณสวัสดิ์ทุกคน จากนี้ต่อไปเราจะมาฝึก
ขอโทษที่มาสายค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคุณฮิโรตะ
ฉันขอโทษจริงๆนะคะคือว่า ฉันนอนตื่นสายค่ะ
หลังแน่ใจว่าศีรษะอยู่กับที่แล้วก็ยกขึ้นพร้อมๆกัน
1 2 3
ใช่ ระวังนะระวังหน่อย ทั้งสี่คนต้องเดินไปพร้อมกัน คุณฮิโรตะระวังหน่อย
ขอโทษค่ะ
ทำแบบนี้ผู้โดยสารบาดเจ็บได้นะ
ค่ะ
นี่แปลกจังเลยเนอะมีคนมาสายกว่าคุณมิสกิอีกอะ
พูดแบบนี้ฉันเจ็บนะ
เมื่อวานคุณฮิโรตะอยู่กับผู้ชายด้วยค่ะ
วิเดตเหรอนี่เขาเป็นคนยังไงอะ
จะพูดยังไงดีแบบว่าตัวล่ำๆนะคะ
ล่ำๆเหรอ
แล้วก็เจาะหูเยอะเลยดูน่า